เมียวเมียว เมียวเมียว เมียว ทำอะไร ให้นมลูก ให้นมลูกเหรอ ไหนอีกตัวหนึ่ง มีกี่ตัวเนี่ย ฮะ สามตัว อยู่ตั้งสามไหมเนี่ย อยู่ตั้งสามไหมเนี่ย เอ๊ะ แค่สอง โอ้ นั่นมาแล้ว มาแล้ว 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 อีกตัวหนึ่ง มาแล้ว เมียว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  เมียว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  เมียวเมียว เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว เมียว มา โอ้โห มานั่งอยู่ใน เฮ้ย <laughs> อย่าหักมานะ หักหัวยายพอดีเลย <laughs> กิ่งใหญ่มันมาตรงนี้พอดีเลย หักมาโป๊ะเลยหัวยาย นั่งอยู่ในอุโมงค์นะคะเพื่อนๆ นี่ อุโมงค์แอปเปิล โอ้ย เพื่อนๆเอ้ย สะออน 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 มันยังไม่สุกนะ มา นี่ได้มะเขือเทศมา สี่ห้าลูก มานั่งกินผลไม้ก่อน แดดยังร้อนอยู่ อยากกินเสร็จแล้วค่อย ไหนๆก็มาแล้ว ใส่ไปให้มันแดงๆสวยๆ เนาะ มันเขียวๆหมดเลย มันอยู่ สะพายมากระเป๋า ก็วางไว้ ใครถามว่าอะไรอะไรเอามาทำไม ก็มาขายที่เนาะ เนี่ย ถ้ามีคนถามนะ กระปุกกะปิ อันนี้ก็มีแต่ว่ายังไม่กินก่อนนะ พักก่อน พักชั่วคราวก่อน ยังไม่กิน กินพริกเกลือนะ โอ้ย อะไรจะฟินเท่ายายตา เฮ้ย ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวนี้ โควิดก็โควิดเหอะ <laughs> โควิดก็เอาไม่อยู่แล้ว โควิดก็ฉุดยายตาไม่อยู่แล้ว <coughs> ข้างบ้าน ห้ามบ้านห้ามมาชะเง้อมองเด้อ กาแฟก็มีนะคะเพื่อนๆ ถามได้นะคะ สนใจอะไรถามได้นะคะ ข้องใจอันไหนถามได้นะคะ สบู่ก็นี่แหละ ก้อนเดียวเอาอยู่ ไม่ต้องใช้ครีมนะคะ ก้อนเดียวเอาอยู่ สบู่กายา สบู่จิ๋ว 29 บาทเอง ไม่ใช้แล้วจะเสียใจนะ จะบอกให้ ก้อนละ 29 โอ้ย ไม่ใช้ไม่ซื้อแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ อย่าพูดเสียงดังนะ เดี๋ยวข้างบ้านได้ยิน เปิดกระปุก พริกเกลือ เอาแมวมาร้องอะไรแถวนี้ แมวอยู่ข้างหลัง พริกเกลือ พริกเกลือหวานแท้ ไม่ต้องพริกเกลือหรอก หวานเกินพริกเกลือ มะเขือเทศมันหวานแล้ว กินเปล่าๆ ฟินฟินเพื่อนๆ <laughs> เดินอยู่ข้างหลัง <laughs> แมว แมว ไม่มีอะไรให้กินหรอก จับหนูเหรอ เขาท่าอันนี้จิ้มพริกเกลือ ได้ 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 บอก ไม่ให้ ไม่กิน หวาน เดี๋ยวมันไอ เสียงนกอะ นกมันเห็นแมวมันกลัวบ่ มันมีลูกบ่ฮะ ทำไมมันร้องจัง ทำไมมันร้องจังอะเพื่อนๆ นกมันเห็นแมวบ่ ลูกมันตกบ่ฮะ ฟินขนาดไหน นั่งใต้ต้นแอปเปิลแต่กินองุ่น <laughs> ยังไม่สุกดี แต่ก็หวานนะ หวานอมเปรี้ยว รสชาติมันเข้มข้นดีนะ ไม่ยายได้เล่าให้ฟังอย่างวันเนี้ย ก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ที่เป็นห่วงเนาะที่ให้อะไรนะ ที่เป็นห่วงที่คอยถามไถ่คอยถามว่าพี่หมื่นติดหรือเปล่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะ ยายไม่ได้ บางทียายไม่ได้ตอบนะ มันเยอะเกิน พี่หมื่นติดด้วยหรือเปล่าไปติดที่ไหนมาอะไรเงี้ย เนาะบางคนก็ไม่รู้ยายก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่า บางคนก็ไม่ได้ดูทุกคลิป ไปกินข้าวบ้านเพื่อน เนาะ เนี่ย แฟนยายน่ะ คิดว่าติดนะแต่อาการมันก็เหมือนยายอย่างนี้แหละเหมือนกันเลย คอยดูอีก2วันคอยดูอีก2วันรอดูผลนะ ไม่ใช่ว่า อีก2วันยายหายแล้วนะ <laughs> ไปตรวจวันนี้ตรวจ PCR นะ ไปตรวจวันนี้ คอยมาดูกันอีก2วันจะเป็นยังไง แต่ก็อาการกันนี่แหละเหมือนที่เห็นนี่แหละ บางคนบอก ยายติดพี่หมื่นนะอายุมากแล้ว ติดแล้วมันจะ อะไรนะ อันตรายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยกลัวกัน ข้างบ้านนี่ไม่ไปตรวจเลยนะ อาการเขาก็คล้ายๆกับยายแต่ว่าน่าจะหนักกว่ายายเห็นเขาบอกว่าไอแล้วก็ปวดเมื่อยอะไรเงี้ย ก็ไปด้วยกัน6คนนะเนาะ ไปกินข้าวด้วยกัน6คน แต่ว่าเขาก็ไม่ไปตรวจนะข้างบ้าน เดี๋ยวอีก2วันเนี่ยค่อยมาลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไง ว่า โอ้ยสีเขียวเปรียวกว่า ว่าเขาจะให้ ยาให้อะไรมากินหรือเปล่าถ้าเกิดติดอันนี้ ไม่ได้ให้อะไรมาเลยแต่ยายไม่ได้บอกนะว่ายายตรวจแล้ว2ขีดไม่ได้บอกแค่บอกว่า ไม่สบายอย่างงู้นอย่างนี้ปวดอย่างงู้นไออย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ เพื่อน ที่กินข้าวด้วยกันเขาบอกว่าติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาแต่อย่างนั้น ก็คอยดู ให้แต่ ยาแก้ไอมา อย่างเดียว นั่นแหละฝรั่งเขาถึงไม่อยากไปหาหมอเวลาติดไปก็ ไม่ได้ให้ยาเพราะเขาบอกว่ามันไม่มียาน่ะมันไม่มียาแก้โควิดอะนะ คุยไปคุยมาก็ยาวนะเพื่อนๆ โอ้ตั้งยาวแล้ว กำลังคุยเพลินเลยนะวันหลังค่อยมาคุยใหม่ <laughs> วันหลังค่อยมาคุยใหม่คุยอะไรอะ คุยไม่ค่อยเป็น <laughs> วันก่อนคุยอย่างนี้แหละ คุยอะไรคุยอะไรคุยตอนเจอพี่หมื่นยังไงก็คุยทุกครั้งทุกปีเลยเนาะ เจอกับแฟนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็หาว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมอีก บางคนก็ดูตลอดก็จะว่าซ้ำๆบางคนไม่ได้ดูตลอดก็อยากรู้นะ <laughs> ยายเจอกับแฟนแบบว่า เขาแนะนำให้เรารู้จักกันเฉยๆนะเพื่อนๆก็เลยไม่ได้มีอะไรแบบน่าสนใจอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังอะนะ ไปเพื่อนๆกินไปโม้ไป ยาวแล้วคลิป อร่อยอ่ะเพื่อนๆอย่างนี้กินได้แปลกเนาะ เป็นโควิด หิวบ่อย แต่ผลไม้เนี่ยกินได้อยู่ แต่ข้าวกินไม่ค่อยได้ แต่หิวบ่อย หิวบ่อย ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไปกินต่อ เก็บใส่ อันนี้เราไป แล้วก็ไปกินต่อ เดี๋ยวรดน้ำผักเสร็จกลางคืน นี่ยัดเข้าไปถุง โดเรมอน <laughs>